ไอ้เจ้าสิวตัวร้าย ทำไมต้องขึ้นมาด้วย มีปัญหาอะไร อยู่ดีๆกันไม่ได้ใช่ไหม ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอัลสุดติ่งมาอีกแล้วนะครับผมฟาอันก็จะมาคุยกับทุกคนในเรื่องของสิวอีกแล้วจ้ะคือไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะพอช่วงหน้าร้อนทีไรนะสิวมาเต็มมาง่ายมากๆสิวผดเอ้ยสิวผื่นเอ้ยแล้วแบบขึ้นทีนึงคือหายากนะเผลอๆสิวบางชนิดที่ขึ้นมานะครับก็จะมีอาการคันร่วมด้วยเนาะซึ่งตอนนี้ฟาอันก็กำลังเป็นอยู่อ่ะเดี๋ยวซูมหน้าให้ดูใกล้ๆนะครับอันนี้คือมีการแบบทาแป้งไปแล้วส่วนหนึ่งมันก็เลยดูแบบอุ้ยเหมือนเนียนเหมือนไม่เคยมีสิวนะครับแต่ถ้าทุกคนสังเกตเห็นตรงนี้นี่ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้มันจะมีรอยอยู่นี่แหละที่เป็นสิวเจ้าปัญหาของฟาอันเดี๋ยวฟาอันขึ้นรูปก่อนหน้านี้ที่มันขึ้นแบบใหม่ๆให้ดูเลยนะตรงนี้คือมันจะเป็นสิวแบบแดงๆใช่ปะแล้วก็มีความแบบเป็นผื่นเล็กน้อยอ่ะแปลกมากในใจนี่คือแบบโอ้โหแล้วจะ หาอะไรมาใช้ดีจะแบบรักษายังไงดีเพราะว่าเราก็ไม่เคยเป็นสิวแบบนี้มาก่อนเลยนะใครที่ชอบเป็นสิวช่วงหน้าร้อนแล้วขึ้นสิวแบบแปลกๆสิวผดอะไรอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะแต่แล้วฟาอันก็ไปเจอเจลแต้มสิวของแบรนด์แบรนด์หนึ่งมาเนี่ยดูเหมือนจะขายของใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคือไม่ได้ขายทุกคนคือแบบ ได้ลองแล้วก็อยากจะเอามารีวิวจริงๆนะครับก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จากหัวข้อคลิปไปแล้วนะว่าเป็นของอะไรนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองทุกคนนี่ชะรัง KA Royal Jelly Acne Gel นะครับหรือเรียกว่าเจลแต้มสิวนมผึ้ง KA นั่นเองแบรนด์ KA เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบกูรูในเรื่องของแบบกันแดดเนาะเขาก็จะมีชื่อเสียงในเรื่องของครีมกันแดดแต่เขาออกเป็นเจลแต้มสิวออกมาทุกคนแล้วก็ตอนแรกก็ตกใจเว้ยว่าแบบเฮ้ยแบรนด์ KA มันมีเจลแต้มสิวอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยหรอก็เลยด้วยความที่แบบเป็นคนชอบรีวิวอะไรพวกนี้เนาะก็ไปศึกษาหาข้อมูลมาก็ได้ข้อมูลมาว่าเมื่อ 3-4 ปีก่อนเนี่ยแบรนด์ KA มีเจลแต้มสิวไว้ทุกคนแต่เขาก็ห่างหายไปเลยซึ่งในระยะเวลานั้นนะครับก็มีทีมที่แบบเป็นทีมวิจัยของแบรนด์นะครับซุ่มพัฒนาเรื่องของเจลแต้มสิวอยู่จนได้เจลแต้มสิวที่แบบดีที่สุดจากการพัฒนาของเขาอะมาเป็นตัวนี้นั่นเองตัวนี้ทุกคนเขาจะเป็นเจลแต้มสิวที่มีประสิทธิภาพสูงเลยสำหรับคนที่เป็นสิวเป็นเทคโนโลยี Acne Tech Peptide 10 ซึ่งใช้เทคโนโลยี
Encapsulation
จากอเมริกาเอกสิทธิ์เดียวของ KA เลยโอ้โหฟังแล้วแบบขนลุกอ่ะเดี๋ยวฟาอันลองบีบเนื้อให้ดูดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงตัวเนื้อของมันก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับในส่วนของกลิ่นเนี่ย มีความรู้สึกแบบดมไปแล้วมันรู้สึกแบบ สดชื่นสดชื่น fresh fresh แต่ว่าแบบไม่ฉุนนะไม่ฉุนกับจมูกของเราโดยวิธีการทานะครับปกติเราก็จะใช้มือในการวนๆไปแบบนี้มันจะมีเป็นแคปซูลเล็กๆอยู่ในเนื้อเจลเว้ยทุกคนเป็นตัวเก็บสารต่างๆไว้ให้สดใหม่อยู่ตลอดพอเราแบบนวดเบาๆเบาๆอย่างเงี้ยบริเวณที่เป็นสิวอะตัวแคปซูลนะมันก็จะแตกตัวแล้วก็ค่อยๆปล่อยสารเนี่ยให้มันทำงานอย่างเต็มที่นะครับนี่ แบบนี้แล้วความพิเศษคืออะไรรู้ไหมทุกคนพอเจลแห้งใช่ปะมันก็จะเป็นฟิล์มบางๆคอยไปเคลือบบนผิวแล้วก็คอยแบบดูดซับความมันนะเราไม่จำเป็นต้องล้างออกเลยนะทุกคนมันสามารถดูแลรักษาสิวให้เราได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยคือปกติเท่าที่ฟานเคยเห็นนะมันก็จะมีแบบเจลแต้มสิวที่แบบทาแล้วแบบเฮ้ยต้องล้างเลยนะแล้วก็ค่อยไป ทาครีมล้างหน้าแต่อันนี้ก็คือแบบเราทาครีมอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมาทาตัวนี้เห็นไหม มันซึมเป็นฟิล์มอยู่บนผิวอ่ะมันจะช่วยไปลดการอักเสบของสิวแล้วก็แก้ปัญหาสิวได้ทุกชนิดเลยในแค่เนี่ยหลอดเดียวไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันสิวผดสิวหัวขาวสิวหัวดำสิวหัวหนองสิวแบบทั้งหลายแหล่สิวสเตียรอยด์มันก็เอาอยู่อ่ะทีนี้มากันที่ผลที่ฟาอันได้ลองใช้จริงๆก่อนเลยนะครับทุกคนฟาอันได้ลองใช้ตัวนี้กับสิวอยู่2เม็ดของฟาอันด้วยกันก็คือตรงคิ้วตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นปัจจุบันตรงนี้อ่ะมาที่สิวแบบตรงคิ้วก่อนเลยสิวตรงคิ้วนะครับตอนแรกที่มันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาเป็นแบบสิวเล็กๆเป็นเม็ดแดงๆนะครับคล้ายๆว่าแบบจะอักเสบก็ไม่อักเสบฟาอันก็เลยลองทาตัวนี้แล้วก็นวดๆดูฟาอันทาทั้งกลางวันแล้วก็ก่อนนอนเลยนะแล้วพอมาวันที่7นะทุกคนตรงบริเวณผิวตรงนั้นอะตรงสิวอะมันกลายเป็นแบบมันแห้งๆพร้อมที่จะลอกออกมาแล้วเหมือนสิวมันหายแล้วอะหลังจากนั้นก็ไม่พอจะมีสิวเม็ดที่2ขึ้นออกมานะครับจะอยู่ตรงบริเวณแก้มตรงนี้อย่างที่ฟาอันได้บอกไปเนาะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูด้วยมันจะเป็นแบบเม็ดใหญ่มากคือใหญ่แบบใหญ่มากๆจริงๆของทุกคนมันเป็นสิวแบบอักเสบอะแล้วมันก็แบบ อุดตันข้างในอยู่ด้วยเป็นสิวอักเสบกึ่งอุดตันแปลกๆเนาะเนี่ยทุกคนแล้วก็ฟานก็เลยลองแต้มไปปรากฏว่าผ่านไป7วันผิวตรงบริเวณนั้นอะสิวอะมันมีความยุบลงมากๆไอ้ตรงตอนแรกที่มันเป็นนูนๆอะตอนนี้คือมันกลายเป็นว่ามีความแบบเรียบมากขึ้นแล้วผิวตรงบริเวณนั้นก็มีความที่จะแบบพร้อมที่จะลอกผิวเก่าออกมาทุกคนในส่วนของความแดงเนี่ยถือว่าน้อยมากๆเพราะว่าปกติฟ้าน่าจะเป็นคนที่แบบถ้าเป็นสิวกว่ามันจะหายไปนะมันจะแดงมากๆอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องมารักษารอยดงรอยแดงต่อก็คือกลายเป็นว่าตอนนี้รอมันหายอย่างเดียวเลยไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปอะไรกับมันแล้วอะเหลือแค่รอยแบบนิดเดียวจริงๆตอนแรกก็แปลกใจนะเว้ยทุกคนแต่พอฟ้ามาศึกษาสารสกัดจากเขาแบบจากตัวเนี้ยจริงๆแล้วอะคือไม่แปลกใจเลยเพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับที่เข้าไปช่วยแบบยับยั้งแบคทีเรียคือมันจะเป็นต้นเหตุหลักๆเลยของการเกิดสิวอะแต่ตัวนี้มันสามารถยับยั้งได้3เท่ามีสารสกัดจากนมผึ้งน้ำผึ้งนะครับซึ่งมันจะช่วยฟื้นฟูผิวแล้วก็เติมความชุ่มชื่นได้แบบขั้นสุดเลยทำงานร่วมกับ Tea Tree Oil ที่ช่วยเข้าไปยับยั้งแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุหลักเลยของการเกิดสิวและลดการอุดตันบริเวณรูขุมขนนั่นเองนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีความอ่อนโยนนะครับแล้วก็ช่วยลดการบวมแดงได้อีกเพราะว่ามีสารสกัดจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น Alisma Peptide แล้วก็สารสกัดจากชะเอมเทศลดโอกาสการเกิดรอยดำรอยแดงซึ่งอันนี้คือเห็นผลชัดเจนมากๆว่าสิวของฟาอันเนี่ยปกติมันจะมีความแดงมากกว่านี้อย่างที่ฟาอันได้บอกไปเนาะแต่อันนี้คือไม่มีความแดงแดงนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้แดงมากเนี่ยเพราะว่าเขามีสารสกัดจาก centella แล้วก็วิตามิน E แล้วที่สำคัญมากๆแบบต้องดอกจันไว้เลยนะคือไม่มีสารระคายเคืองผิวเลยถ้าเทียบกับสารสกัดของเขาแล้วก็เทคโนโลยีที่เขาใช้แล้วอะในส่วนของราคานี้ฟ้าว่าแบบจิบจิบมากกับราคาที่เราจ่ายไปยังไงยังไงก็คุ้มไม่ว่าจะเป็นสิวไหนๆก็ยุบแล้วก็ยุบจริงๆด้วยอ๋อลืมบอกไปเลยทุกคนฟ้าอันใช้ควบคู่กับเจลล้างหน้าตัวหนึ่งทุกคนซึ่งก็เป็นของ KA เหมือนกันนะครับนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองทาดา KA Royal Jelly Acne Cleanser Gel หรือเจลล้างหน้านมผึ้งนั่นเองสำหรับใครที่แบบรู้สึกว่าอยากให้สิวมันหายไปไวๆหายไปแบบคูณ2เนี่ยแนะนำให้ใช้2ตัวนี้นะครับคู่กันเนี่ยแบบที่ฟ้าอันใช้อะได้ผลดี เลย
I don't see on in your contacts. Who would you like to call?
ไม่ได้พูดกับซิริคือเจลล้างหน้าตัวนี้นะทุกคนเป็นอะไรที่แบบเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยสารสกัดหลักๆของเขานะครับก็จะมาจาก3อย่างนั่นก็คือน้ำผึ้งนมผึ้งแล้วก็สารสกัดโพรพอลิสมันจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นแล้วก็ลดสาเหตุของการเกิดสิวอ่อนโยนนะครับแล้วก็มันจะมีเป็นนวัตกรรมอีกแล้ว KA นี่มีนวัตกรรมแบบต้องยอมเขานะเรื่องนวัตกรรมเนี่ยอันนี้เขาจะเป็นนวัตกรรม double peptide จะเข้าไปช่วยต่อต้านแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวแล้วก็สร้างกำแพงปกป้องผิวช่วยให้ผิวแข็งแรงเป็นเจลล้างหน้าที่ช่วยมาทำให้ปัญหาสิวเนี่ยเป็นแค่เรื่องสิวๆแน่นอนปราศจากสาร SLS พาราเบนแอลกอฮอล์ซิลิโคนแล้วก็สารแบบที่มันเป็นอันตรายต่อผิวอะไม่มีแน่นอนเนื้อของตัวนี้นะครับก็เป็นเจลแบบล้างหน้าใสๆเลยแล้วก็เราก็ล้างหน้าปกติไปนะครับหลังจากที่ล้างเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าผิวมันไม่มีความแห้งเอียดไม่มีความแห้งตึงยิ่งช่วงนี้นะครับนักเรียนวัยรุ่นนักศึกษาคนไหนที่กำลังปิดเทอมอยู่เนี่ยเราเป็นสิวนะครับอยากสิวหายก่อนเปิดเทอมเนี่ยฟ้าแนะนำเลยแต่จะเห็นผลมากเห็นผลน้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลด้วยเนาะอันนี้ก็ต้องพูดกันตามความจริงอ่ะมากันที่ราคากันบ้างนะครับตัวแรกนะครับเจลแต้มสิวนมผึ้งอันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่หลอดละ129 บาทนะครับขนาดจะอยู่ที่7 กรัมอันนี้คือ Exclusive มากๆนะครับสามารถหาซื้อได้ที่วัตสันทุกสาขาทั่วประเทศเลยส่วนเจลล้างหน้านมผึ้งอันนี้นะครับขนาดเนี่ย30 กรัมนะครับราคาอยู่ที่49 บาทเท่านั้นทุกคนฟังไม่ผิด49 บาทสามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยาร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปแล้วก็ช่องทางออนไลน์เลยครับไม่ว่าจะเป็นอะไรอะ Lazada Shopee หรือว่าเว็บไซต์ kathailand.com สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยลองใช้เจ้า2ตัวนี้นะครับแล้วได้ผลยังไงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแบ่งปันมาแชร์กันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแล้วคลิปหน้าอยากให้ฟาอันมาพูดถึงอะไรอีกมารีวิวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันหรือถ้าใครอยากพูดคุยกับฟาอันนะครับอัปเดตชีวิตของฟาอันเนี่ยก็ติดตามได้ใน IG นะครับชื่อว่าฟาอัลสุดติ่งเลยสำหรับวันนี้ฟาอัลสุดติ่งนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย